เรียนคณะ เรียนคณะทำงานบอร์ดผู้บริหารผู้นำและผู้มีเกียรติทุกท่านของบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชน กระผมขอขอบคุณและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในการเปิดป้ายบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชนในวันนี้ จากการรายงานของท่านผู้บริหารกู๊ดท็อปอัพมหาชน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งในความมุ่งมั่นและตั้งใจของผู้บริหารผู้นำและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตลอดทั้งสมาชิกของบริษัทกู๊ดท็อปอัพจำกัดมหาชน ได้เห็นความเติบโตและพัฒนาของระบบรองรับการขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง จนให้ ได้เป็นบริษัทมหาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ถือได้ว่าคณะทำงานบอร์ดผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ทำการก้าวไกลเป็นหลักประกันความมั่นคงของบริษัทและสมาชิก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอแสดงความยินดีต่อทุกท่านขอบคุณณโอกาสนี้ครับ เปิด